สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 พบกับครูพึ่งเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลักกันนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะลูก แล้วเปิดไปที่หน้า 253 นะคะ 5.4 ค่ะ การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลักนะคะเป็นยังไงการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลัก ก็คือเลข1หลักกับเลข1หลักนำมาคูณกันนั่นเอง นะคะเด็กๆดูหน้านี้ลูกสูตรคูณนะคะ ครูพึ่งเคยให้เด็กๆท่องสูตรคูณไปแล้วนะ วันนี้ลองมาท่องพร้อมกันสิคะ สูตรคูณแม่สอง นะคะ ลองท่องแบบไม่ต้องมองนะลูกนะลองไปพร้อมๆกันนะคะ2คูณ1เป็น2 2คูณ2เป็น4 2คูณ3เป็น6 2คูณ4เป็น8 2คูณ5เป็น10 2คูณ6เป็น12 2คูณ7เป็น14 2คูณ8เป็น16 2คูณ9เป็น18 2คูณ10เป็น20 2คูณ11เป็น22 2คูณ12เป็น24แต่ว่าในวันนี้เราเรียนเรื่อง การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลักใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในสูตรคูณในหนังสือก็จะมีแค่2คูณ1ถึง2คูณ9ใช่ไหม เพราะว่าเลข10คือเลขอะไรลูก เลข2หลักแล้วนะคะเราลองมาดู การคูณเลข1หลักกับเลข1หลักกันก่อนนะคะ เด็กๆดูตรงนี้ลูกนะคะ ดูตรงลูกเต๋า แถบนี้นะลูกนะ2คูณ1มายังไงที่มา2คูณ1เป็น2เด็กๆรู้ไหมคะว่า2คูณ1เป็น2มาได้ยังไงมาจากอะไร2คูณ1ก็คืออะไรลูก1บวกกัน2ครั้งใช่ไหมคะ2คูณ1ก็คือ1บวกกัน2ครั้งเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ก็จะได้เท่ากับ2นี่ที่เราท่องกันคราวนี้เราจะไม่ท่องอย่างเดียวแล้วนะลูกนะเราจะใช้ความเข้าใจด้วยนะคะ2คูณ2มายังไง2คูณ2ก็คืออะไรลูก2บวกกัน2ครั้ง2บวก2เป็นอะไรล่ะ4ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น2คูณ2ก็คือ4 ถ้าเด็กๆจำไม่ได้ เวลาท่องสูตรคูณ เด็กๆก็ลองนึกดูนะคะ2คูณ2เอ๊ยยังไงนะ2คูณ2ก็คือ2บวกกัน2ครั้งนั่นเอง2บวก2ก็เท่ากับ4นะคะดูต่อ2คูณ3ก็คืออะไรลูก3บวกกัน2ครั้งผลลัพธ์ที่ได้ก็คืออะไร6นะคะ2คูณ4ก็คือ4บวกกัน2ครั้ง เท่ากับอะไร8นะคะ2คูณ5 2คูณ5ก็คือ5บวกกัน2ครั้งนั่นเองเท่ากับ10ใช่ไหมคะ2คูณ6ก็คือ6บวก6เป็น12 2คูณ7ก็คือ7บวก7เป็น14ใช่ไหมคะ2คูณ8ก็คืออะไรลูก8บวกกัน2ครั้งเป็น16นะคะ2คูณ9ก็คืออะไรคะ9บวก9เป็น18นั่นเองนะลูกนะ ง่ายๆนะคะถ้าใครที่แบบว่า โอ๊ยจำไม่ได้ใช้ความจำไม่ได้จำไม่ได้ก็ลูกใช้ความเข้าใจแทนนะคะเวลาที่หาผลลัพธ์ของโจทย์ในเรื่องของการคูณนะคะ ต่อมาดูหน้า254ค่ะ นะคะ254อันนี้เป็นเรื่องของแม่3ใช่ไหมคะเด็กๆดูภาพตัวอย่างนะลูกภาพตัวอย่าง มีขนมถ้วย3จานจานละ4ถ้วยนะคะมีขนมถ้วยทั้งหมด3คูณ4 3ก็คืออะไรจำนวนจานนะคะ4ก็คือจำนวนสมาชิกในแต่ละจานใช่ไหมคะจำนวนขนมถ้วยในแต่ละจานมีอยู่4ถ้วยเพราะฉะนั้น3คูณ4ก็คือ4บวกกันกี่ครั้งนี้3ครั้งใช่ไหมคะ4 4 4บวกกันได้12อันนี้คือที่มาของ3คูณ4ที่เราเคยเรียนในเรื่องของความสัมพันธ์ของการคูณใช่ไหมคะลูกเนาะ คราวนี้ลองมาดูสูตรคูณแม่3สิคะ ลองท่องสูตรคูณแม่3สิลูก3คูณ1เป็น3 3คูณ2เป็น6 3คูณ3เป็น9 3คูณ4เป็น12 3คูณ5เป็น15 3คูณ6เป็น18 3คูณ7เป็น21 3คูณ8เป็น24 3คูณ9เป็น27 3คูณ10เป็น30 3คูณ11เป็น33 3คูณ12เป็น36แต่วันนี้เราเรียนเรื่องอะไร1หลักกับ1หลักคูณกันใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นในหนังสือของเราก็จะมีแค่อะไร3คูณ1ถึงแค่3คูณ9นะคะ คราวนี้ลูก ดูที่มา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 เหมือนกันเลยนะคะ3คูณ1ลูกนึกถึงว่ามีขนมถ้วยอยู่เห็นไหม3จานจานละ1ชิ้น3คูณ1ก็คือ1บวกกันกี่ครั้งคะ3ครั้ง1บวก1บวก1เท่ากับ3 3คูณ2 2บวกกัน3ครั้ง เท่ากับ6นะคะ3คูณ3เป็น9ก็คือ3บวกกัน3ครั้งนะคะ3คูณ4ก็3 4บวกกัน3ครั้งได้12นะคะ3คูณ5 5บวกกัน3ครั้งได้15นะคะต่อมา3คูณ6ลูก3คูณ6ก็คืออะไร6บวกกันกี่ครั้ง3ครั้งได้เท่าไหร่คะ18 3คูณ7เป็น21มาจาก7บวกกัน3ครั้งนะคะ3คูณ8ก็คือ8บวกกัน3ครั้งเท่ากับ24นะคะ3คูณ9ก็9บวกกันกี่ครั้ง3ครั้งเท่ากับ27นะคะอันนี้เป็นที่มาหรือว่าเป็น เรื่องที่เราจะทำความเข้าใจในส่วนของการคูณเลข1หลักนะคะถ้าเด็กๆท่องไม่ได้จำไม่ได้ก็นึกถึงที่มาของมัน3คูณ1ก็คือ1บวกกัน3ครั้งก็1 2 3อ๋อ3คูณ1เป็น3นั่นเอง3คูณ3ก็คืออะไร3บวกกัน3ครั้ง3บวก3อีก6เป็น6บวกอีก3เป็น9อ๋อ3คูณ3เป็น9แบบนี้นะคะ3คูณ6 3คูณ6เป็น18มายังไงนะนึกไม่ออกมันจำไม่ได้แล้วก็คิดในใจเลยค่ะ อ๋อ6บวกกัน3ครั้งนั่นเอง6บวก6ได้12บวกอีก6เป็น18เพราะฉะนั้น3คูณ6ก็คือ18นะคะแบบนี้ถ้าใครที่ท่องจำไม่ได้นะคะลูกก็ใช้ความเข้าใจแทนนะลูกนะ
ต่อมาเด็กๆดูหน้า 255 นะคะ 255 ลูก ดูตัวอย่างด้านบนสิคะ4คูณ2 4คูณ2เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าใครท่องได้ก็คือ4คูณ1เป็น4ใช่ไหมคะ4คูณ2เป็น8 4คูณ2หรือว่า2คูณ4ตัวนี้ผลลัพธ์เท่ากันนะคะ4คูณ2กับ2คูณ4ผลลัพธ์เท่ากัน4คูณ2นี้มายังไงที่ครูพึ่งสอนไปเมื่อกี้4คูณ2ก็คืออะไรลูก4บวก2บวกกัน4ครั้งใช่ไหมคะ4คูณ2ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวนะ 4คูณ2ก็คืออะไร2 4 2 2บวกกัน4ครั้ง เท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่ากับ8นะคะ หรือว่าลูกจะสลับที่ให้มันคิดง่ายๆคิดง่ายๆ2คูณ4สลับที่กัน2คูณ4 2คูณ4นี้มาจากอะไรลูก ก็มาจาก4บวกกันกี่ครั้งคะ4บวกกัน2ครั้ง เท่ากับเท่าไหร่8เพราะฉะนั้น4คูณ2ก็เท่ากับอะไรลูก8นั่นเองนะคะ คราวนี้ลูกดูด้านล่างสิคะ ด้านล่างเขาให้ทำไมลูก หาผลคูณ หาผลคูณเห็นไหมคะ หาผลคูณดูจากตัวอย่าง ตัวอย่างก็คืออะไร9คูณ3อุ้ยทำยังไงท่องแม่9ยังไม่ได้เลย ยังจำไม่ได้แม่9สลับที่ เลย2คูณ9คูณ3สลับที่เป็น3คูณ9ท่องแม่3ได้ไหม ท่องแม่3ยังไม่ได้เลย ก็เอาทำไมลูกนำอะไรคะนำ9ไปบวกกันเลย3ครั้ง9บวกกัน3ครั้งได้เท่าไหร่9บวกกัน2ครั้งได้18บวกไปอีก9เป็น27ง่ายไหม ไม่ต้องใช้ความท่องจำเลยใช้ความคิดความเข้าใจเห็นไหมคะเพราะฉะนั้น9คูณ3ก็เท่ากับเท่าไหร่ลูก27นั่นเองนะคะ คราวนี้ดูข้างล่างตัวอย่างโจทย์ ให้หาผลคูณมีอยู่8ข้อ8ข้อ6คูณ2เป็นเท่าไหร่ข้อที่1 6คูณ2ก็คือ2บวกกัน6ครั้ง ใช่ไหมคะหรือว่าเด็กๆโอ้ย2บวกกัน6ครั้งขี้เกียจคิดมันยาวสลับที่ค่ะสลับที่เป็นอะไร2คูณ6ใช่ไหม2คูณ6ถ้าใครท่องแม่2ได้ก็ท่องไปเลยแล้วก็ตอบลงไปใครยังท่องแม่2ไม่คล่องก็นำอะไรลูก6ไปบวกกันกี่ครั้ง2ครั้ง6บวก6เป็นเท่าไหร่12เพราะฉะนั้น6คูณ2ก็คืออะไรลูก12นั่นเอง งงไหมนี่ ลองดูอีกข้อหนึ่งลูกข้อที่2 3คูณ8 3คูณ8ก็คืออะไรลูก8บวกกัน3ครั้งใช่ไหมคะใครที่ท่องแม่3ได้แล้วก็ท่องไปเลย3คูณ1เป็น3 3คูณ2เป็น6 3จนถึง3คูณ8เพื่อหาผลลัพธ์ แต่ถ้าใครที่ยังท่องไม่ได้ลูกก็ใช้หลักการคิดง่ายๆ3คูณ8ก็คืออะไรคะ8บวกกัน3ครั้งนั่นเอง8บวกกัน3ครั้งได้เท่าไหร่ล่ะ8บวกกัน2ครั้งได้16ใช่ไหม16แล้วบวกเพิ่มไปอีก8เป็นเท่าไหร่ 24เพราะฉะนั้น3คูณ8เท่ากับ24นั่นเองนะคะหรือใครจะฝึกท่องสูตรคูณก็ได้ง่ายๆนะลูกนะ ลองดูอีกข้อหนึ่ง ข้อที่3ข้อที่3 2คูณ9ส่วนมากเด็กๆน่าจะท่องได้แล้วนะแม่2เนี่ย ลูกก็ท่องไป2คูณ1เป็น2 2คูณ2เป็น4 2คูณ3เป็น6 2คูณ4เป็น8 2คูณ5เป็น10 2คูณ6เป็น12 2คูณ7เป็น14 2คูณ8เป็น16 2คูณ9เป็น18คำตอบก็ได้นะคะหรือใครท่องไม่ได้หรือยังไม่หรือไม่อยากท่องอ่ะอยากใช้สมองอยากใช้ความคิดลูกก็คิดเลยค่ะ2คูณ9ก็คืออะไรลูก9บวกกัน2ครั้งใช่ไหมคะก็คือ9บวก9 9บวก9เท่ากับเท่าไหร่ล่ะ18เห็นไหมผลลัพธ์เท่ากันเลยก็คือ18นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อที่เหลือนะลูกนะง่ายๆ4 5 6 7 8ทำเองเขียนลงไปในสมุดในหนังสือได้เลยนะคะเขียนลงไปเลย ต่อมาดูหน้า256สิลูก256มีอยู่6ข้อเขาให้หาผลคูณเหมือนกันนะคะหาผลคูณเหมือนกันเด็กๆทำเองนะลูกเขียนลงไปในหนังสือเลยเขียนลงไปเลยนะคะดูข้อ6สิข้อ6ครูพึ่งพาทำข้อ6นะข้อที่6 7คูณ3 7คูณโอ้ตายแล้วยังท่องแม่7ไม่ได้เลยทำยังไงดีนะ นี่เลยค่ะวิธี ผลคูณสลับที่ผลลัพธ์ก็จะได้เท่ากันเหมือนเดิมนะลูกนะ7คูณ3มันดูเยอะคิดยากลูกก็สลับเลยค่ะสลับเป็น3คูณ7 3คูณ7ก็คืออะไรล่ะ3คูณ7ก็คือ7บวกกัน3ครั้งนั่นเองลูกก็เอา7ไปบวกกัน3ครั้งใช่ไหมคะ7บวก7เป็นเท่าไหร่14บวกไปอีก7เป็นเท่าไหร่21เพราะฉะนั้น7คูณ3ก็เท่ากับอะไรลูก21ง่าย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 ใช่ไหมง่ายไหมหรือใครจะฝึกท่องแม่7ก็ได้จะได้เก่งขึ้นนะลูกนะข้อที่เหลือทำเองนะคะเขียนลงไปในหนังสือเลย ต่อมาเด็กๆหยิบแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมานะคะลูกแล้วเปิดมาที่หน้า 161นะคะแบบฝึกหัดที่ 5.4 ค่ะการคูณจำนวน1หลักกับจำนวน1หลัก ข้อ1นี้เขาบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวน ดูนะคะมีอยู่10ข้อในหน้านี้ลูกดูข้อที่1ข้อที่1 5คูณ2ใครที่ท่องแม่5ได้แล้วก็ท่องเลยค่ะ5คูณ1เป็น5 5คูณ2เป็น10คือคำตอบ หรือใครที่ยังท่องไม่คล่องใช่ไหมคะใครที่ยังท่องไม่คล่องลูกก็ใช้วิธีการคิดเอาใช้วิธีการคิดเอา5คูณ2ก็คืออะไรลูก2บวกกันกี่ครั้งคะ5ครั้งใช่ไหม2บวกกัน5ครั้งหรือลูกจะสลับที่ก็ได้สลับเป็นอะไรสลับเป็น2คูณ5 2คูณ5คืออะไรล่ะก็คือ5บวกกันกี่ครั้งคะ2ครั้ง5บวก5เท่ากับ10เห็นไหมคำตอบคือกันเลย ง่ายๆนะลูกนะง่ายๆง่ายมากเลยเรื่องนี้ ถ้าใครท่องสูตรคูณได้แล้วก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะคะข้อที่เหลือทำเองนะลูกนะทำเองนะคะ ต่อมาดูหน้า162มีต่ออีก10ข้อนะคะข้อ11ถึง20เด็กๆก็ทำเองลองมาดูข้อ15สิข้อ15นะคะข้อที่15เติมตัวเลขแสดงจำนวนอะไรคูณ3ได้เท่ากับ21ถ้า ใครที่ท่องแม่3ได้แล้วก็ท่องแม่3เลยทำไมถึงต้องท่องแม่3ในเมื่อเราต้องหาตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะ ครูพึ่งบอกว่าการคูณเราสามารถสลับตัวเลขได้ใช่ไหมคะทำให้ผลลัพธ์เท่ากันนะคะผลลัพธ์ออกมาเท่ากันต่อให้สลับตัวเลขในการคูณ คราวนี้ เราสลับตัวเลขได้ไหมเป็น3คูณจุดจุดจุดแทน ใครท่องแม่3ได้ก็ท่องไปเลยท่องไล่ไปว่า3คูณอะไรได้21ใช่ไหมคะหรือใครท่องยังไม่คล่องลูกก็นำ3มาบวกกัน บวกกัน บวกกัน บวกกันไปเรื่อยๆจนกว่าผลลัพธ์จะได้เท่าไหร่21ใช่ไหมแต่วิธีนี้จะเสียเวลาหน่อยใช่ไหมคะเสียเวลาหน่อย ลองดูนะคะครูพึ่งเอา3บวกกัน1 2 3 4 5เดี๋ยวนะ 3บวกกัน3บวก3เป็น6 3บวกอีก3เป็น9บวกอีก3เป็น12บวกอีก3เป็น15บวกอีก3เป็น18ถึง21หรือยังยังใช่ไหมคะยังเพราะฉะนั้นเราต้องทำไมลูกบวกเพิ่มไปอีก18บวกอีก3เป็นเท่าไหร่21แล้ว21แล้วคราวนี้เรามาดูว่าเรานำ3ไปบวกกันกี่ครั้งนี้1 2 3 4 5 6 7 7ครั้งนั่นหมายความว่าอะไรลูกหมายความว่าตัวเลขที่คูณ3แล้วได้21ก็คือเลขอะไรคะเลข7นั่นเอง อันนี้ครูเพิ่งแนะนำวิธีการหาคำตอบให้เด็กๆนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็เลือกวิธีที่ง่ายและรวดเร็วที่สุดสำหรับตัวเองใช่ไหมคะใครถนัดท่องแม่3ก็ท่องไปเลยหรือว่าโอ๊ยไม่ถนัดท่องเลยก็บวกไปแต่จะเสียเวลาหน่อยนะลูกนะลองทำนะคะทำเองนะคะคนเก่ง ต่อไป หน้า163ค่ะ163ข้อที่2ลูกเขาบอกให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนเหมือนกันนะคะ ดูข้อ1ซิข้อ1ข้อที่1ขุนมีส้ม3ถุงถุงละ5ผล เขาถามว่าขุนมีส้มทั้งหมดเท่าไหร่ใช่ไหมคะ3ถุงถุงละ5ผล เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่ายังไงลูก ได้ว่ายังไงคะนำจำนวน ถุงใช่ไหม จำนวนถุงก็คืออะไร3คูณด้วยสมาชิกในแต่ละถุงก็คือเท่าไหร่ลูก5ใช่ไหมคะ3คูณ5เป็นเท่าไหร่3คูณ1เป็น3 3คูณ2เป็น6 3คูณ3เป็น9 3คูณ4เป็น12 3คูณ5เป็น15นั่นเองนะคะข้อที่เหลือ2 3 4 5 6 7ทำเองง่ายๆนะลูกนะลองหาผลคูณดูใครที่ยังท่องสูตรคูณไม่เก่งต้องฝึกท่องแล้วล่ะ นะคะเพื่อที่จะทำไมหาคำตอบของแบบฝึกหัดของเราได้ ง่ายๆขึ้นนะคะลองฝึกท่องสูตรคูณดูนะลูกนะ งานของเราวันนี้ก็คือแบบฝึกหัดที่ 5.4 นะคะในหน้า 161 162 และ 163 จำนวน 3 หน้าด้วยกันนะคะทำให้เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูพึ่งนะคะ
สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอยู่บ้านดูแลตัวเอง แล้วก็ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ อะไรที่เราพอทำได้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ